สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลี108อาชีพนะคะ วันนี้พามาชมว่านเพชรหึง หรือว่ากล้วยไม้ยักษ์หรือว่าราชินีกล้วยไม้ก็เรียกกันเนาะเพชรหึง ว่านหางช้างนะคะ ก็จะมีหลายชื่อเรียกกันไป แต่ที่รู้จักกันเลยก็คือเพชรหึงนะคะ หรือว่าดังไปทั่วโลกเลยที่ว่านี่เลยเขาก็เรียกว่ากล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ นั่นก็คือกล้วยไม้ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้แต่บอกก่อนว่าเขามีหลายสีนะคะ กล้วยไม้เพชรหึงที่เป็นเผือกก็มีนะสีเหลือง เราเคยไปถ่ายให้ดูในงานเกษตรมอครั้งหนึ่งเนาะว่า แล้วเราก็เลยซื้อกอมาปลูกแล้วนะคะ แต่ยังไม่ออกดอก แต่ตัวนี้นะคะ เราเลี้ยงไว้นานแล้วนะคะ ทุกคนเลี้ยงไว้นานแล้ว แล้วก็มีหลายกอ แล้วก็เคยแยกขายด้วยเนาะเคยแยกขายแล้ว อันนี้ก็คือเพชรหึงหรือกล้วยไม้ยักษ์กล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ว่านหางช้างนะทุกคนนี่ค่ะกำลังออกดอกบานสะพรั่งฉันเดินมานะคะเดินมา คือเขาทำท่าจะออกดอกหลายวันแล้วแหละ พอเดินมาโอ้โหหอมเตะจมูกเลยค่ะทุกคนหอมเตะจมูกก็เลยมาถ่ายให้ได้รับชมกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยลงคลิปเพชรหึงกอใหญ่ของเราที่ออกดอกแบบเยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนเยอะมากเป็นแบบเป็นสิบสิบก้านเลย เราเคยลงคลิปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วเนาะแต่อันนี้ผ่านไปประมาณนี่แหละ3 ปี4 ปีวันนี้นะคะ ทุกคนออกดอกค่ะ ต้นเล็กต้นนี้ออกดอกค่ะ เขาไม่ได้ออกดอกทุกปีนะคะ ทุกคนนานๆ 2-3 ปีเขาจะออกดอกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเขาสมบูรณ์ดีๆเขาก็จะออกทุกปีนั่นแหละ แต่ของเราแบบอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ ทุกคนเราเลี้ยงไว้ในกระมัง แล้วก็มีเปลือกมะพร้าวขุยมะพร้าวนะคะ ข้างในนี้นี่ค่ะถ่ายให้ดูความสวยงามต้นนี้เราได้ขายไปให้ลูกค้าเยอะแล้วนะคะ มาถ่ายให้ดูสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้ที่ใหญ่และสวยและหอมมากทุกคน ดิฉันเอาจมูกไปดมนี่คือแบบมันหอมแบบ จะบอกว่ามันเหมือนมะลิก็ไม่ได้อะมันหอมอะทุกคนมันหอมแบบ หอมเหมือนกุหลาบอะหอมเหมือนกุหลาบทุกคนหอมเหมือนกุหลาบหอมเหมือนกุหลาบจริงๆค่ะพันนี้นะดิฉันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกุหลาบอ่ะดิฉันก็นึกอยู่มันเหมือนอะไรนี่ค่ะนี่ออกมา3ก้าน3ช่อนะคะอะไรน้องทองโอ้ยแมวก็กวน <laughs> นี่ค่ะวันนี้มาถ่ายให้ได้รับชมกันนะคะ ว่านเพชรหึงของเรานะคะ แถวภาคใต้ที่ดิฉันอยู่นี่เขานิยมเรียกกันว่าหางช้างนะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่าต้นเขาจะเหมือนหางช้างนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ต้นเขาจะใหญ่ไปนู้น แต่ว่าพอดีมันตั้งไว้ติดกับ ต้นจันผานะคะ อันนี้ต้นจันผา มันติดกันนะคะ ทุกคนก็เลยถ่ายไม่ชัดเนาะก็มาชมดอกแล้วกันนะคะ ทุกคนถ่ายให้ได้รับชม ดอกและความสวยงาม นี่ สวยไหมคะทุกคน นี่เขายังออกไม่สุดนะคะเนี่ยยังออกไม่ถึงปลายดอกเขาก็จะประมาณนี้ ออกไปถึงข้างล่างตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคน หอมอะทุกคนพอเข้ามาใกล้ๆคือแบบหอมเหมือนกับกุหลาบเลย เหมือนกุหลาบจริงๆค่ะ ใครที่ปลูกอยู่ลองไปดมดูนะว่ามันเหมือนกุหลาบไหม อันนี้ไม่หอมแล้วนี่ดอกเขา สวยไหมคะทุกคน ดิฉันว่าสวยดีก็เลยมาถ่ายให้รับชมนะออกไปถึงนู่นเลยนะอันนี้เป็นต้นเขานะคะนี่คนที่เขาเรียกว่าหางช้างเนี่ยคือต้นมันตรงนี้ตรงเนี้ยหนุนยาวไปตรงนู้นเลยนะคะเนี่ยยาว นะส่วนนี้เป็นก้านดอกของเขาที่แทงขึ้นมานะคะ ก้านดอกเขาจะแทงออกมาจากกอตรงนี้เลยนะคะ ก้านดอกก็จะแทงออกมาจากกอเลยแบบนี้ แบบนี้ น้องทองอย่ากวนแม่ลูก นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน มีคนถามนะคะพี่เลี้ยงยังไงเนาะเลี้ยงไว้เนี่ยค่ะกับขุยมะพร้าวเลยค่ะไม่ได้ดูแลอะไรก็ใส่ปุ๋ยนานๆจะใส่ปุ๋ยสักครั้งหนึ่งเนาะ เขาก็ ขุยมะพร้าวค่ะน้ำก็ไม่ค่อยได้ลดหรอก ถึงเวลาเขาก็ออกของเขาเองเนี่ย แบบนี้ค่ะ สวยงามไหมคะทุกคนวันนี้ก็มาถ่ายให้ได้รับชมนะคะ ความสวยงาม นี่ปลายช่อดอก ออกมา3ก้านค่ะต้นนี้ ออกมา3ก้านถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆของเราประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะทุกคน จะเห็นต้นใหญ่ของเราที่อยู่หน้าบ้านนะอันนี้อยู่หลังบ้านนะต้นนี้อยู่หลังบ้านต้นนี้อยู่บริเวณหลังบ้านแต่ต้นที่อยู่หน้าบ้านนะมันจะเป็นกอใหญ่เลยนะคะทุกคนวันนั้นออกมาแบบเป็นสิบๆก้านเลย สวยมากในคลิปก่อนหน้านี้คือประมาณปี2ปี3ปีนี่แล้ว ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะทุกคนก็ไปดูคลิปเก่าๆกันได้นะ ส่วนอันนี้เพิ่งออกมาค่ะ ก็มาถ่ายให้รับชมนะคะวันนี้วันที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2567 ค่ะออกดอกมา ประมาณนี้ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ถ่ายให้ชมความสวยค่ะ เพชรหึง ว่านหางช้าง กล้วยไม้ยักษ์ ราชินีกล้วยไม้ แล้วแต่คนจะเรียกกันเลยค่ะ เอ้ย สวย <laughs> สวยไม่อยากไปไหนเลย